เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New นะครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ แข็งแรงเหนียวทนครับ ใช้เบรกเดิมนะครับ มีเบรกมือเข้าตามปกตินะครับ ใช้เบรกมือได้ ลำนี้เราปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ มีแหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นที่เพิ่มเติมเข้าไป ลูกค้าต้องการรับน้ำหนักได้มากขึ้น ก็ใช้แหนบ 20 มิลเพิ่มเข้าไปอีก 1 แผ่นนะครับ ต่อข้าง ชุดแหนบก็จะประมาณนี้ครับ เราใช้แหนบขั้นกลางด้วย ลูกค้าต้องการให้มีช่วงยืดหยุ่นสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ารถเบานั้นแข็งนะครับ เราก็ทำการดัดแหนบขึ้นนิดนึงเพื่อจะให้รับกับแหนบชุดบน เพื่อจะเปิดช่วงยืดหยุ่นให้กับลูกค้า ลูกค้าจะได้ขับรถเบาจะได้ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ เสื้อเพลาหนาใหญ่แข็งแรงครับ นี่ให้ดูสวยงามครับ ใส่แป้นรองแหนบแบบมีสกีนะฮะแบบนี้นะครับ เวลาที่รถยางแตกขึ้นมานะครับ มันจะช่วยได้เพราะว่าสาแหรกเราจะไม่ขาดนะครับ ตัวสกีนั้นก็จะโดนกับพื้นถนนก่อน โดยที่ตัวสาแหรกเรานั้นจะไม่ได้โดนพื้นก่อนอันดับแรกนะครับ สกีจะเป็นตัวรองรับกับพื้นถนนก่อนนะครับโอเคลำนี้เขามีเพิ่มเติมนะครับ ให้เราใส่คานโช้คไฟให้ด้วย เพราะว่าลูกค้าต้องการขับหนึบๆนะครับ ก็คือใส่โช้คไฟแป้นรองแหนบแบบมีสกีของเราก็มีคานโช้คไฟด้านล่างสามารถใส่ได้นะครับมีน็อตยึดไว้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องการทำย้ายนะครับ ย้ายตัวที่ขันยางอะไหล่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้เหล็กรางหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ เอามาทำเชื่อมติดกับตรงนี้ เพื่อจะวางตัวยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาบรรทุกของแล้วเนี่ยนะครับยางอะไหล่มันเกือบถูพื้นนะครับ ลูกค้าอยากให้เราย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเคลำนี้ก็เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางแหนบวางเพลาลอยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะ นี่ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ สวยงามแข็งแรงแน่นอนครับ เอาไปใช้ทนๆเหนียวๆนะครับสำหรับลำนี้รถเขายาวมากนะครับ แล้วก็ตัวหนักด้วยนะฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยววางเสร็จแล้วเดี๋ยวรอชมนะครับ สวยงามขนาดไหนเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นเพลาลอยหัวสั้นก็มีนะครับ อยากให้เราทำให้เหนียวทนแข็งแรงเพลาลอยหัวสั้นเราก็ทำการดามล่างดามบนนะครับ ให้แข็งแรงนะฮะเป็นเพลาลอยแขน 30เพลาลอยหัวสั้นครับนี่ฮะผ้าเบรกใหม่ลูกสูบใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่ จะได้เอาไปใช้แบบทนทนเหนียวเหนียวเสื้อเพลาลำนี้น่าจะเป็นของรถดัมครับรีโวนะฮะเพลาลอยแขน 30 เพลาข้างไม่ตัดต่อนะฮะเสื้อเพลาดามหนาเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเสื้อเพลาเห็นไหมครับ สวยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แต่ใช้เบรก L นะครับ เสื้อเส้นนี้เป็นเสื้อของ Revo เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แขนยาว 34 สามารถเอาไปทำเป็น 6 ล้อได้นะครับ นี่ครับเอาไปใส่เป็น 6 ล้อได้เลย เพื่อนๆที่มีรถแห่ หรือว่ารถบรรทุกที่อยากจะใช้ล้อหลังเป็น 4 ล้อนะฮะใช้เพลาเส้นนี้ได้นะครับเพลาลอยแขน 34 นะครับนี่ฮะสร้างไว้ให้นะครับใครอยากได้ก็ทักทายมานะทำเป็น 6 ล้อได้นะครับมีเบรกมือมี ABS นะครับโอเค เบรกมือมี ABS มีนะครับ จานเบรกของตัว L เลยนะครับสามารถที่จะ ใช้รถขึ้นเขาลงเขาได้เพราะว่าเบรกเป็นเบรกใหญ่นะครับ โอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ